เดียวสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณแม่วราลักษณ์นะคะ วันนี้พาเด็กๆมาดูชุดนักเรียน แล้วก็มาดูอุปกรณ์การเรียนแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าอ่านักเรียนต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ
ไปดูกันเลยไปกันเลย
อ่ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ วันนี้ที่อ่า ได้เมตตานะคะ เป็นค่าอุปกรณ์เล่าเรียนให้เด็กๆนะคะ ทั้งสามคนเลยนะคะ อ่าทั้งน้องหมวยทั้งน้องเหมย เหมย อ่าเรา ก็ดูกันนะคะว่าเด็กๆต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ขอบคุณคะแนนจากคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านนะคะ อ่าร้านวินัยพรนะคะเป็นร้านอ่าอุปกรณ์การเรียนนะคะคนเยอะมากนะคะ
ยังไปเลย
อ่า
พี่จู
ก็ต้องดูหลายอย่างเลยนะคะ อ่ามีหลายอย่างที่ต้องซื้อนะคะ
ไปดูของหนูก่อน
อะไรนะ
ไปดูของหนูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ไหนหันหน้ามา ไหนหันหน้ามา
ไปดูของหนูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
เนาะไปดูของหนูก่อน
ไป
ของพี่เหมยอ่า อ่า ดูชุดนักเรียนอยู่นะ คุณพ่อเป็นคนเลือกนะคะ คุณลูกก็ก็ลองดูก่อนนะ ใช้ได้ไหมเนาะ ลูก ลูกๆนักเรียนเยอะมากนะคะ วันนี้เพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมจริงๆจังๆกันแล้วนะคะ อันนี้พี่เมยลองชุดอยู่นะคะ อ่าพอดีเลยลูก ถ้าเล็กไปเพราะว่าเหมยจะเขินเร็วไง
ต้องใหญ่
คนก็จะวุ่นวายหน่อยๆนะ เพราะว่าคนเยอะนะคะ
คนเยอะจังเลย
อ่า
เอ้ยเมยพอดี
อันนี้พอดี
เจ้าสีเล็ก
ถ้าเล็กกว่านี้มันจะเขินนะ
เจ้าซีซีบ่
อ๋อ กระโปรงเบอร์อะไรอันนี้
เฮ้ยเล็กไปบ่เมย
พี่ชินใส่ไม่ได้แต่พี่เหมยใส่พอดี
ไปเมยซาบืนพอดี
ใส่ได้ไหม หลวม เออพอดี
สีอะไร
ไหนเหมยถอยสิ ตกลงน้องลิงจะเอาอะไรโพนี่หรือเอาคิตตี้
อันนี้ อันนี้
เอาไหน
ไหน
คิตตี้หรือกระโพนี่
เอากระโปรงนี่
เอาให้เลือกสองอย่าง เอาแล้วเอาอันนี้แต่ทำไมสะพายอันนั้น เอาเอาเลือกเอาเร็ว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 
อันนี้ดีกว่า
คนเยอะด้วยเอาคิตตี้ใช่ไหม ไม่เปลี่ยนใจนะ
โพนี่โพนี่สวยกว่า วันนี้สวยนิ่มๆเอาอันนี้ไม่นิ่มเหมือนที่นอนช็อปเปอร์
อ่าลองเปิดดูนะคะ
เอาเว้ยเอา
อ่า ดูดูโพนี่ก่อน อ่าดูโพนี่ก่อน
ไปดูโพนี่
อ่า เดี๋ยวดูที่นอนก่อนนะคะ ตอนนี้ได้เกงโกม ได้ที่นอนนะคะ
เอาเอาโพนี่
อ่ะเดี๋ยวดูโพนี่ก่อน
เตะพ่อ
อืม
พ่อนี้มาเกิดที่เรา
มันเหมือนที่น้องท็อปเปอร์นะ
นุ่มนิ่มมาก
เดี๋ยวดูโพนี่สิมันเป็นยังไง โดเรมอนก็มีนะ
ให้น้องเลือกให้น้องเลือกเอาเองน้องอยากได้ไหม พ่ออันนี้คืออะไร
โอ้ยนักเรียนนะคะเป็นวันที่อ่าคนเยอะมากนะคะ
พ่ออันนี้คืออะไร
นี่โดเรมอนที่หนูอยากได้ไงลูก
เป็นที่นอน
อ่าอุ้ยโพนี่สวย
เอาโพนี่ไหม เอาโพนี่นะ โอเคเอาโพนี่
โพนี่หรือเอาคิตตี้เลือกเอาแล้วแต่หนู
โพนี่บอก
โดเรมอนก็มีอ่ะที่หนูชอบหมดเลยอ่ะเลือกเอา
นี่ดีกว่าโอเค
เอามากับโพนี่นะ
มันใหญ่กว่า My Little Pony
นี่เหมือนกันนะเหมย
อุ้ยหนูอยากกลับไปเป็นเด็กอนุบาลสามเลย
โอเค <laughs>
อยากนอนเป็นเด็กน้อย
ลิง นอนไปกับม้าโพนี่เลยนะ
สลับกับพี่ได้ไหมหนูไปเป็นปสามพี่ไปเป็น
โอเค ได้แล้ว ต่อไปอะไรอีกเนาะ อุปกรณ์วันนี้น่าจะเยอะมากเลยนะคะ
ดู
มีการอยากมาดูชุดสวยอีกนะคะ อันนี้ชุดสวยค่ะ ไม่ใช่ชุดนักเรียนลูกปะ ไม่เกี่ยวกันค่ะมา
ล่าสุดจะเอาแล้ว
ล่าสุดจะเอาแล้วนะ
อันนี้เอาไว้ไปเที่ยว
โอ้เอาไว้ไปเที่ยวยังไม่ได้เที่ยวมันก็เล็กก่อนนะคะไป อ่ะเดี๋ยวพอเอาเอาโพนี่ค่ะเอาโพนี่อ่ะ โอเค ไป เหลืออะไรอีก
ไปวันนี้จะโตนี่
อันนี้ก็เป็นเรื่องรองเท้านะคะ ครอบครัววุ่นวายนะคะ เอาคนเยอะมาก เบียดเสียดกันนะคะ อ่า ตอนนี้ก็น้องหมวยเลือกรองเท้าก่อนนะคะ
เหลือไปสองเบอร์สี่
แม่อยากเอาชุดนักเรียน
หาชุดนักเรียนหนูมีแล้วค่ะลูก ถือไว้นะของตัวเอง เดี๋ยวค่อยไปจ่ายตังค์
ใช่ป้า
อันไหนคะ เสื้อลูกเสือ
พนักงานนะคะ หาน้องหมวยลองรองเท้าอยู่นะคะ ใส่ได้ไหมเนาะ เพื่อหน่อยก็ได้ค่ะลูกหนึ่ง
เสื้อลูกเสือ
ใส่ถุงเท้าด้วย อ่าเข้าไปเข้าไป เพื่อใส่ถุงเท้าด้วย
ก็ทำอันนี้ตก
ฮะ ใครทำอันนี้ตก อ๋อเอาไว้ให้พี่เขา
ถุงเท้า
พ่อบอกว่าแม่อยากใส่ชุดนักเรียนไหมพ่อจะซื้อให้
โอ้ใส่ชุดนักเรียนอะไร
บะบือไหนมาแน่เหรอ
แล้วเราเช็คตังค์ก่อน
บะบือเขาบอกมาแน่ก็ได้
สามร้อยหกสิบ
ไม่ก็สบโดยยี่โตตรงตรงสองแห่เลยเลยตะ
เราเช็คตังค์อยู่นะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ละก่อน
ขอบคุณค่ะคุณแม่รักที่ให้ตังค์มาซื้อของใช้ ใช้
ชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนนะคะ
ค่ะขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆเลยนะคะวันนี้คนเยอะมากนะคะ ที่ร้านอุปกรณ์นักเรียนนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไป อ่า เดี๋ยวจะดูอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ไปเก็บอุปกรณ์กันนะคะ เหนื่อยเด็กๆนั่งหน่อยเลย
ค่ะคุณแม่วราลักษณ์ที่ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้นะคะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ได้อุปกรณ์การเรียนกันทุกๆคนเลยนะคะ น้องหมวยก็ได้ชุดได้รองเท้า น้องลินก็น้องลินได้อะไรบ้างอะ
ที่นอนกระเป๋า ที่นอน
ที่นอนอะไรคะที่นอนอะไร
เสื้อนักเรียนแล้วก็ถุงเท้า
โอ้ ถุงเท้ารองเท้าด้วย มากะโพนี่เหรอคะ
ไม่โพนี่อันนี้
พรุ่งนี้ไปเรียนวันแรกเนาะจะเป็นยังไงเนาะนักเรียนของเราของพี่เมยนะคะ ก็มีชุดมีกระเป๋านะคะ เครื่องแบบของโรงเรียนนะคะ รองเท้านะโอ้ดูนะคะ อ่า คนนี้ก็จะเยอะกว่าเขาหน่อยนะคะ เพราะว่า
แล้วต้องใส่เอี้ยมด้วย
อ่ามีเอี้ยมอุ้ยติดกระเป๋าค่ะลูก
ไม่ต้องใส่หรอกอย่าเพิ่งใส่
ติดกระเป๋าไม่ต้องใส่ค่ะ
มันติดค่ะ
ไหนนะอันไหนดูกระเป๋าด้วยอ่าของเอลซ่านะคะ
แล้วก็
โอเคนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่วราลักษณ์มากๆเลยนะคะที่ได้อ่าช่วยอุปกรณ์การเรียนเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้อ่าแบ่งปันรอยยิ้มให้เด็กๆนะคะดีใจนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะขอให้คุณแม่และครอบครัวนะคะอ่ามีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
คิดแล้วหวังสิ่งใดขอให้สุปรารถนาทุกประการเลยนะคะร่ำรวยเงินทองไหลขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะเด็กๆดีใจนะ ขอบคุณยายเลยนะคะ
ใจ
อาสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะอาสีสันนะคะ ดีใจโดยเฉพาะคนนี้นะคะ
คนนี้เหอชุดมาก
คนนี้เฮยชุดจะถอนไหมเนาะนะดูพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ไปเรียนจะเป็นยังไงนะคะ
พรุ่งนี้วันอังคารใส่ชุดนักเรียน
อ่ะพรุ่งนี้ไปเรียนจะเป็นยังไงเนี่ย
พรุ่งนี้ใส่ชุดนักเรียน อะไรของพวกหนูใส่ชุดนักเรียน
แล้วเราจะไปดูนักเรียนกันนะพรุ่งนี้ว่าจะร้องหรือเปล่านะ อุปกรณ์การเรียนก็ครบทุกอย่างนะคะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ห้ามร้องด้วยนะลิงน้อย
ร้องดอกเพราะว่ามีพี่หมวยแล้วก็เพื่อนค่ะ
โอเคนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ช่องพังไฟเพชร family นะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ Love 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 you.